นันทรัพย์นาคาธิดานาคีวันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักทิศมงคลอีกหนึ่งทิศนะคะสำหรับท่านที่มีองค์ปู่พญานาคอยู่ที่บ้าน และนำองค์ปู่ไว้ทางทิศใต้นั้น สามารถเสริมเรื่องชื่อเสียงบารมีและการยอมรับให้กับเราได้จริงหรือ วันนี้นันมีคำตอบมาให้ทุกท่าน การที่เรานำองค์ปู่พญานาคมาวางไว้ทางทิศใต้ของบ้านของเรานั้น หรือที่ออฟฟิศที่ทำงานของเรา สามารถนำพาชื่อเสียงเกียรติยศ หรือผู้คนได้มารู้จักเราได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าทางทิศใต้นั้นตามหลักของฮวงจุ้ยคือทิศของพลังงานธาตุไฟ ไฟ ทุกท่านลองนึกถึงไฟนะคะ เขาจะลุกโชนทำให้ผู้คนนั้นมองเห็นเราได้มากยิ่งขึ้น และคือพลังอำนาจคือชื่อเสียงที่ผู้คนส่วนใหญ่นั้นจะรู้จักเราได้อย่างกว้างขวาง การที่เรานำองค์พระพุทธรูปหรือองค์พญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตั้งไว้ทางทิศใต้นั้นทำให้ผู้คนได้รู้จักเราเนื่องจากทางทิศใต้นี้คือทิศที่ทรงพลังมาก ไม่ใช่ว่าการที่เรานำสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่เราบูชาไว้ทางทิศใต้เราจะอยู่ใต้ผู้อื่นเสมอไป เรื่องนี้ไม่จริงทุกทิศจะมีพลังมงคลของแต่ละทิศเสมอ และทิศใต้นี้รับรองว่า ชื่อเสียงเกียรติยศการยอมรับจากบุคคลภายนอกนั้น จะนำพาให้เรามีชื่อเสียงได้อย่างกว้างขวางและก็ง่ายยิ่งขึ้นสำหรับบางท่านบอกว่าไม่สามารถนำองค์พญานาคหรือองค์พระพุทธรูปมาตั้งไว้ทางทิศใต้ได้ เช่นทิศใต้บังเอิญเป็นทางเข้าหลายท่านเลยที่ทักถามมันเข้ามาบอกว่าทิศใต้เนี่ยไม่ได้เอื้ออำนวยเลย เนื่องจากอยู่คอนโดหรือห้องพักที่มีสถานที่ไม่ได้เอื้ออำนวย จะทำอย่างไร เคล็ดลับง่ายๆให้นึกถึงทรงไฟหรือทรงที่เป็นลักษณะสามเหลี่ยม นึกถึงพีระมิดก็ได้ หรือขออนุญาตนะคะ องค์ปู่ศรีสุทโธที่อยู่ด้านหน้าของนันนี้ก็ถือว่าเป็นธาตุไฟ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถือว่าเป็นธาตุไฟ แต่ถ้าไม่สามารถนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาวางทางทิศใต้ได้ สามารถนำสัญลักษณ์ที่มีรูปคล้ายๆพีระมิดหรือทรงสามเหลี่ยมที่มีปลายแหลมชี้ขึ้นด้านบน การที่มีปลายแหลมชี้ขึ้นด้านบนนั้น หมายความว่าชื่อเสียงของเราจะพุ่งทะยานขึ้นอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ เมื่อเราไม่มีองค์ปู่หรือพระพุทธรูป หรือเราไม่สามารถที่จะนำสิ่งเหล่านี้นะวางไว้ทางทิศที่เป็นมงคลของเรา สามารถทำตามวิธีที่นันบอกเมื่อสักครู่นี้ได้เลย และอีกหนึ่งอย่างนะที่นันอยากจะเน้นก็คือสี สีนั้นก็สามารถเพิ่มพลังธาตุของทางทิศใต้ได้เช่นกัน และสีอะไรที่จะสามารถเพิ่มพลังตรงนี้ นึกถึงไฟ ทุกคนลองนึกถึงดวงไฟหรือว่าแสงสีของไฟ เช่น สีส้ม สีแดง สีม่วง สีเหลือง สีที่ทรงพลัง สีที่สดใสสว่างไสว ทุกท่านสามารถนำสีเหล่านี้มาไว้ทางทิศใต้ของเราก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องจัดบ้านของเรา จัดออฟฟิศของเราให้มีสไตล์เป็นศาลเจ้า แค่เพียงกิมมิคเล็กๆน้อยๆ แค่น่ารัก แค่พอประมาณ แค่ดูแล้วสบายตาสบายใจ ก็สามารถที่จะเสริมพลังทิศใต้ของเราให้มีพลังขึ้นมาได้ และสำหรับท่านที่มีองค์พญานาคไว้ที่บ้าน นำองค์ปู่ไว้ทางทิศใต้ของเรา จะเสริมเรื่องอำนาจชื่อเสียงบารมีให้กับตัวเราได้อย่างง่ายดาย เคล็ดลับนี้ลองทำดูนะ และสำหรับท่านอยากจะทราบว่าทิศอื่นๆนั้นจะเสริมเรื่องอะไร สามารถติดตามคลิปต่อไปได้ที่ช่อง YouTube นันทิดานาคี และนันจะมาบอกเคล็ดลับง่ายๆที่ทุกคนทำตามได้อย่างง่ายดาย ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ